10 วิธีการเอาชนะใจตัวเอง การเอาชนะใจตัวเองนั้นเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญสำหรับการพัฒนาตัวเองและปรับปรุงชีวิต เหล่านี้คือ 10 วิธีที่อาจช่วยให้คุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ 1. ทำความเข้าใจกับตัวเอง เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรมของคุณเอง เพื่อให้เข้าใจถึงเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึก และปฏิบัติตามที่คุณทำ 2. การตั้งเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นเพียงสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อ 3. การวางแผน การวางแผนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ช่วยให้คุณตระหนักถึงเส้นทางที่คุณต้องการ และวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมาย 4. การออกแบบสภาพแวดล้อม การสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยสนับสนุนการพัฒนาของตัวคุณเอง โดยให้ความสำคัญกับการเลือกเพื่อนร่วมทีม การอ่านหนังสือ หรือการฝึกอบรมต่างๆ 5. การเรียนรู้และพัฒนาทักษะ พยายามเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน เช่น ทักษะการจัดการเวลา ทักษะการสื่อสาร หรือการแก้ปัญหา 6. การจัดการกับความกังวลและความเครียด ควรใช้เทคนิคการจัดลดความเครียด การนั่งสมาธิเพื่อช่วยลดความเครียดและความกังวลในชีวิตประจำวัน 7. การให้กำลังใจและการยอมรับตัวเอง ให้ความเห็นและการยอมรับตัวเอง เมื่อมีความสำเร็จและข้อผิดพลาด เพื่อให้ตัวเองได้เกิดการเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ 8. การออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพทำให้ร่างกายจิตใจของเรามีความเข้มแข็ง ซึ่งจะช่วยให้เรามีพลังในการเอาชนะความท้าทายในแต่ละวันได้ 9. การเชื่อมโยงกับผู้อื่น การเชื่อมโยงและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ช่วยให้เราได้รับการสนับสนุน และแรงบันดาลใจจากผู้อื่น และ 10. การรับผิดชอบต่อชีวิต ให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อความสุขและความสำเร็จของตัวเอง โดยไม่ไปรับผิดชอบให้กับคนอื่นมากจนเกินไป นี่คือ 10 วิธีที่จะเอาชนะใจตัวเองได้